สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการนินทาเมืองไทยครับวันนี้พบกันวันอาทิตย์ที่
สวัสดีครับ
14 กรกฎาคม 2556 ครับวันนี้ผมมิสเตอร์บิ๊กบัฟประจำการแล้วพร้อมกับคุณโด่งอัธชัยอนันตเมฆพระเอกของเราคนเก่านะครับ
ครับ
นะก่อนคนเก่าพระเอกคนเก่าครับวันนี้ก็ผู้ช่วยพระเอกคนเก่านะไม่ใช่
คนเก่า คนเดิม
คนเก่า
คนเก่า
ขอบคุณผลิตภัณฑ์เอ็น
ผมควรจะไปอยู่พิพิธภัณฑ์ไหมคนเก่า
เอาคนเก่ามันก็ยังใช้งานได้แบบเก่าไงอนาล็อกยังใช้ครับคนเดิมคนเดิม
คนเดิม ยอมรับเหอะ
ครับคนเดิม
ถอยดีกว่ามั้ง <laughs> โอเค
ครับขอบคุณผลิตภัณฑ์ ND เพื่อสุขภาพครับทั้งชนิดแคปซูลและชนิดน้ำนะครับ เพื่อสุขภาพครับลองติดต่อสอบถามนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ call center ครับ 029692255 นะครับแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์จิวเจิ้งเปาเหวยจิวหนังนะครับของ ND นะครับเป็นผลิตภัณฑ์น้องใหม่แนะนำให้ใช้กันนะครับบำรุงสุขภาพของท่านชายนะครับแล้วก็ล่าสุดกับวิทยุ FM สีแดงสดใสนะครับล็อตใหม่มาถึงนะครับมาถึงแล้วนะครับก็พร้อมจัดจำหน่ายนะครับส่งทางไปรษณีย์ก็ได้นะครับโทรมาที่ call center ครับ 029692255 นะครับสั่งซื้อกันนะครับส่งถึงบ้านทางไปรษณีย์นะครับแล้วก็ น้ำดื่มนะน้ำดื่มมิสเตอร์ดีดีแดงโด่งโด่งแดงดีนะครับน้ำดื่มเพื่อการต่อสู้ในระบอบประชาธิปไตยนะครับ แล้วก็น้ำดื่มมิสเตอร์ดีนะครับก็ยังมีผลิตภัณฑ์ เครื่องดื่มนะบำรุงสุขภาพ เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะ ทักษิณสู้นะครับ มาจัดจำหน่ายพร้อมกับน้ำดื่มมิสเตอร์ดีนะครับสนใจสั่งซื้อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0845424494 ครับหมายเลขโทรศัพท์ 0879384333 ครับน้ำดื่มมิสเตอร์ดีน้ำดื่มเพื่อการต่อสู้ในระบอบประชาธิปไตย นะครับขอบคุณสปอนเซอร์นะครับและท่านใดที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อเข้ามาได้นะครับที่น้ำดื่มมิสเตอร์ดีนี่แหละครับเราคงจะดีใจมากเลยนะ <laughs> ถ้ามีสปอนเซอร์เพิ่มขึ้น
นะ
นะ
ครับ
อะไรเมื่อวานนี้นะพูดคุยก็แม่มันเป็นประเด็นหนักนะสุดท้ายไปลงที่คลิป นะไปลงที่คลิปแต่ว่าเราคุยประเด็นคลิปเนี่ยยังไม่จบ นะครับยังพูดถึงประเด็นง่าย
เมื่อวานนี้เราพูดถึงประเด็นว่าคลิปมาจากไหน
ๆครับ
แล้วก็อัดเมื่อไหร่ประเด็นที่บอกว่าเป็นการโค่นล้มคุณยุทธศักดิ์หรือเปล่า
ครับเป็นการเลื่อยเก้าอี้ตัดเก้าอี้อะไรว่าได้ว่านะ
แต่ดูจากห้วงเวลาแล้วมันเราก็บอกว่าโอกาสมันก็น้อย
ไม่น่าจะใช่ ครับ
ส่วนคลิปจะเกิดยังไงนี่มีถึง4 ช้อยสุดท้ายช้อยสุดท้ายเนี่ยคุณพี่เบ้าก็บอกว่า
ครับ
เป็นการปล่อยของ
ครับ
ตั้งใจเลยว่างั้น
ตั้งใจปล่อยของปั้นกันเลยฮะ
นะฮะ บ้านกันเลย
ครับ
ก็ผมก็ยังคุยกับพี่บ้าว่าเอ๊ะผมก็ยังมองไม่ออกว่าปล่อยแล้วคุณทักษิณจะได้ประโยชน์อะไรตรงนั้น
จะได้ประโยชน์อะไร
นะครับ
แล้วก็มันกลายเป็นประเด็นเหมือนกันที่ทำให้คนเสื้อแดง
มันจะทำให้ ฮะ
เกิดหวั่นไหวในคำพูดในคลิปเนี้ย
คือในคลิปเนี่ยมีการพูด
ครับ
ลักษณะเนี้ยถ้าเป็นไปตามคลิปทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ครับ
โอกาสที่คุณทักษิณกลับบ้านมีเลย
อืม
อย่างที่เห็นนะฮะ
อืม
ค่อนข้างจะลงตัวหมดทุกอย่าง
ครับ
แล้วสวยงาม นะครับโอกาสถ้าเป็นไปตามคลิปถ้าคลิปไม่ออกเนี่ย
อืม
และเป็นไปตามนี้นะฮะ ผมว่าปีหน้าเนี่ยผมมีโอกาสได้เห็นคุณทักษิณช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยผมมีโอกาสได้เห็นว่าคุณทักษิณกลับบ้าน
นะ ครับ
นะครับแต่พอคลิปนี้ออกเนี่ย มันจะยากอะสิฮะทีเนี้ย
กระแสต่อต้านจากไหนคุณโด่งคิดว่า <laughs> ต้องฟังโด่งด้วย
นะครับเอางี้คุณดูเนื้อหาคลิป
เออ ครับ
เอาเราไล่ไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวกูจะดูว่าผม
อืม
ทีเนี้ยฝ่ายต่อต้านเนี่ยมันมีอยู่คุณวิวัฒน์ครับเพียงแต่ว่าเขายังไม่มีเงื่อนไขในการปลุกระดมมวลชนให้ออกมามากมาย
อืม อ๋อครับครับ
นะครับ
อืม
ทีเนี้ยถ้าเนื้อหาตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเนื้อหาคลิปออกมาแบบนี้แล้วทุกอย่างเป็นไปตามคลิปที่ว่านี้นะฮะ
ครับ
คุณว่า คนตอนนี้คนที่เสื้อเหลืองหรืออะไรต่างๆที่เขาไปนอนอยู่บ้านแล้วเป็นหมื่นๆเนี่ยนะวันนี้เขาไม่ออกมาแล้วเนี่ยเพราะมันไม่มีเงื่อนไขเพียงพอ
อืม ครับ
แต่คลิปนี้ผมบอกให้ขนาดนี้ฝ่ายตรงข้ามเอาตัวนี้ไปปลุกระดมมวลชนเรียบร้อยแล้วนะครับและระยะเวลาที่ผ่านมาสิงหาคมเนี่ยจะเปิดประชุมสภา
ครับอืม อืม
ซึ่งแน่นอนนะ
มีการ
วันนี้ผมว่าการบ้านแล้วฮะประชาธิปัตย์ทำการบ้านกับคลิปนี้เรียบร้อยฮะ
อืม
กลายเป็นคลิปนี้ผมมองเป็นประโยชน์ฝ่ายเขาที่จะเอาไปใช้ปลุกระดมมวลชนเพื่อมา ขัดขวางคุณทักษิณ
ครับ
ที่จะทำ
อืม
มาดูเนื้อหานะฮะ
ครับ
เอาขำๆก่อนไหมเนื้อหาแรก
ลองดูครับ
สั้นๆนะ
เออ
ของพี่นี้ยังใช้งานได้ดีอยู่นี่
อืมอ๋อครับ
ตอนนี้ต้องกินถั่งเช่า
อืม
อีกคนก็บอกไวอากร้า
แหวกอ่ะ ทำไม
คนที่หนึ่งก็กินถั่งเช่าครับ
อืม
หลังท่านบอกว่า หลังท่านบอกผมก็กินถั่งเช่าวันละตัวครับ
อืม ครับอืม
ก็ยังพอจะมีความแข็งแรงอยู่
อืม ครับ ก็กลาย
ให้ทายว่าคนที่หนึ่งใครคนที่สองคือใครไอ้คนที่กินถั่งเช่าคือใคร
เออ ครับ
ผมว่า รายการอื่นเขาไปสอยเรียบร้อยแล้วเรื่อง
เรื่องถั่งเช่าแต่จริงก็กลายเป็นประเด็นว่า ในประเทศไทยถั่งเช่ากับตลาด
ครับ
นะ
นี่เรารู้ลึกถึงขนาดว่าคุณยุทธศักดิ์ไม่แข็งแรง
แข็งที่ถั่งเช่าไง
เหรอฮะ
ใช้ได้เลยอย่าง
ก็ต้องกินไง
เนี่ยเสียดายเนี่ยถ้าเกิดมีคนชายสามโผล่เข้าไปจิวเจิ้งปาเวยเจียวหนังครับโอ้โหนะ
ใช่
<coughs> จิวเจิ้งปาเวยเจียวหนังครับท่านเออเนี่ย
เอาแนะนำเลย ไปทำโฆษณาได้เลย จริงไหม
ชายหนึ่งชายสองคุยกันใช่ไหม
ใช่ ใช่ประโยคนี้
เราจะตัดถั่งเช่าออกเอาจิวเจิ้งเข้าไปแทน
ไม่ใช่ประโยคนี้แหละ
โอ
ไวอากร้าถั่งเช่าแล้วมีคนอย่างที่คุณพูดเฮ้ยคุณเชื่อก่อนเชื่อเปรียวหนัง
้ เดี๋ยวจิวเจิ้งปาเวยเจียวหนังครับท่าน
ครับท่านจบข่าว
ครับ
นะฮะเอ๊ะเขาก็มีนี่
ครับ
หน้าคล้ายก็มีเนี่ยนี่เดินมาหน้าคล้ายอภิสิทธิ์เนี่ย
ครับ
หน้าคล้ายก็มีไม่ใช่เหรอ
ใช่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  อันนะ
หน้าคล้ายชายคนที่หนึ่งหน้าคล้ายคนที่สอง
อันนี้ ในคลิปเนี่ยอันนี้ขำสุดใช่ไหมเป็นประเด็นที่คุยสบายสบายขำสุด
ขำ นะฮะแต่ผมบอกว่าคลิปนี้ลึกซึ้ง
ครับ อืม
ถึงขนาดรู้ว่าคุณยุทธศักดิ์ต้องกินอะไรฮะ
คือถ้าคุยอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยแสดงว่าเฮ้ยส่วนตัวเขาก็คุยกันสบายใช่ไหม
สนิทมากสนิทมากนะฮะ
สนิทกันจาก
ก็สนิทนะ
อืม
ถ้าดูจากคลิปนี้เราจะเห็นว่าคุณยุทธศักดิ์เนี่ยเมื่อก่อนที่เราเคยคิดว่า
อืม
เอ๊ะคุณยุทธศักดิ์น่าจะอยู่ระหว่าง
สาย
สายโน้นมากกว่า
ต้องบอกเอาไปง่ายๆว่าถ้าคุณยุทธศักดิ์รับตำแหน่งครั้งแรกเนี่ยเพื่อ ติดอะไรนะให้สายสี่เสาแล้วอ่ะพูดง่ายๆสี่เสาส่งมาให้รับตำแหน่ง
ถูกไหม ถูกไหม ใช่ไหม
เออ
คิดอย่างนั้นนะ
เออแต่ว่า
แต่ทีนี้ถ้าดูในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะรู้เลยว่า คุณยุทธศักดิ์กับคุณทักษิณนี่มีความ
เขาซีกัน นะ
ไม่ใช่สีอย่างเดียวฮะ
ลึกๆรู้ลึก
คุณยุทธศักดิ์มีบุญคุณกับคุณทักษิณด้วยนะ
เออใช่ใช่ใช่
ฮะจากคำพูดนี้จับประเด็นได้แบบนั้นนะ
อืม ครับ
กับนะฮะเอ้าเรียงลำดับไป
อืม ครับ
นะฮะ พูดถึงผบ.สูงสุด
อืม
นะฮะ ชายคนที่หนึ่งเนี่ย ซึ่งเขาบอกว่าเป็นคุณยุทธศักดิ์
อืม
คนที่สองเนี่ยเขาว่าเป็นคุณทักษิณ
คุณทักษิณครับ
ผมจะไม่เอ่ยชื่อละจำไม่ดีนะชายหนึ่งชายสองเป็นใครนะ
ชายหนึ่งมา จำเองนะครับไม่งั้นเดี๋ยวไม่สนุก
เขาคิดว่านะเขาคิดว่านะ
ครับอืม
ชายหนึ่งบอกว่าไอ้ผบ.สูงสุดตอนแรกก็พูดกับท่านนายกไม่ค่อยรู้เรื่อง
อืม อืม
นะฮะผบ.สูงสุดเนี่ยวันนี้ก็คือใครฮะคุณ
คุณธนศักดิ์
ธนศักดิ์
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็รู้อยู่ว่าเขาเป็นสายบุรพาพยัคฆ์
อือหือตัว
แล้วมานั่งผบ.สูงสุด
ครับ
อย่าลืมนะคนที่เราพูดถึงเนี่ยมีตำแหน่งอยู่ในสภากลาโหมทั้งสิ้นนะ
ใช่
เมื่อก่อนเราคิดว่าสภากลาโหม 3.5 ต่อ 3.5 ที่ผมเคยคิดใช่ป่ะหรือ
เออไม่ใช่
4 ต่อ 2 อะไรก็แล้วแต่คุณฟังคลิปนี้หมดแล้วคุณลองคิดว่าสภากลาโหมเนี่ยมันเท่าไหร่
ตอนนี้อัตราส่วนมันเท่าไหร่แล้วใช่ไหมกำลังจะบอกครับ
นะฮะ ทีนี้ก็บอกไอ้ผบ.สูงสุดตอนแรกเนี่ยชายคนที่หนึ่งบอกไอ้ผบ.สูงสุดตอนแรกเนี่ยก็พูดกับท่านนายกไม่ค่อยรู้เรื่อง
ครับ
ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับ
อืม
มันก็มาพูดกับท่านนายกเมื่อวันพฤหัส
อืม
ว่าเมื่อก่อนนี้ผมยังมีอะไรที่เกี่ยงงอนอยู่บ้าง
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ นะเดี๋ยวนี้ก็ตัดไปเลย
อืม
นะฮะชายคนที่หนึ่งพูดเสริมว่าผบ.สูงสุดสารภาพตรงๆกับท่านนายกว่า
อืม
ยังมีอะไรบางอย่างที่ยังค้างคาใจอยู่บ้างแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว
อืม อืม
เชื่ออะไรนะผบ.สูงสุด
คุณธนศักดิ์
คุณธนศักดิ์บอกไม่มีแล้ว
อืม
ผมสนับสนุนหมดทุกเรื่อง
ครับ
ผมชื่นใจพาผบ.สูงสุดมาพบกับนายกได้เรื่องนี้ด้วยนั่นคือชายคนที่หนึ่งเป็นคนพาเข้าไป
อืม ครับ
นะฮะคุณดูดิสนิทขนาดไหนนะฮะ
ครับ
ชายคนที่สองก็บอกมันหูเบา หมายถึงผบ.สูงสุดหูเบา
อืม
ไปเชื่อเรื่องอะไรนั่นน่ะ
อืม
นะแล้วพอมาคุยกับท่านนายกตรงๆก็เลยเกิดความกระจ่างว่ามันไม่จริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ครับ อืม
นะฮะ ชายคนหนึ่งก็บอกว่าตอนนี้ก็เริ่มเข้าใจอะไรต่างๆผมก็พูดกับมันตรงๆชายคนที่สองก็บอกว่า ฟังดีๆนะฮะ
อืม
มีนักเรียนนายร้อยที่ไหนไม่จงรักภักดีใช่ไหม
อืม อ่าอ่ะ
ชายคนที่หนึ่งก็บอกว่าขอบคุณครับไม่มีฮะปฏิญาณทุกเช้าเย็น
เออ
ชายคนที่สองก็บอกปรากฏว่าไอ้เจ๊กแม่งจงรักภักดีมากกว่านักเรียนนายร้อยซะอีก
น่ะ
ไอ้เจ๊กลิ้ม
เสียงตรงนี้ชัดนะ พูดใกล้ๆหน่อยไอ้แจ็คลิน
ไอ้เจ๊กลิ้ม
<laughs> เป็นการแอบ
ไอ้เจ๊กลิ้มอ่ะ
เน้นเสียงหน่อย
จงรักภักดีกว่าในร้อยอีก
เอา
คนที่ชายคนที่สองพูดเน้นอย่างนั้นเลยนะ
ครับเห็นไหมชัดเลยตรงนี้เสียงชัด
เน้นเลยนะขีดเส้นใต้
ครับ
ชายคนที่หนึ่งก็บอกโถเดี๋ยวนี้มันเข้าไม่ได้แล้วครับ
<laughs> นั่น
มันเขาเริ่มรู้มันแล้วปลั๊กหลุด
<laughs>
สถานการณ์ปลั๊กหลุด
ครับ
ที่เราเคยพูดมาตลอดนะเขาเข้าไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวนี้มันเริ่มรู้กันแล้วนะฮะ นี่คือสถานการณ์ที่หนึ่ง
ใช่ไหม
เราก็จะจับประเด็นได้ว่าผบ.สูงสุดเป็นไง
ก็ผบ.สูงสุดเป็นยังไงไม่ทราบล่าสุดสัมภาษณ์นักข่าว ที่วังน้ำเขียว เขามายืนยันด้วยตัวเองครับ
มีไหมฮะเนื้อข่าว
ว่า นะฮะเดี๋ยวเนื้อข่าวนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแหมมันจะต้องเข้าไปดู
อ้างเลยฮะ ทีนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนบอกว่าคลิปตัวนี้จะเป็นอย่างไรเนี่ยต้องรอดูผบ.สูงสุดนะหลายท่านเพ่งเล็งมาเลย
ครับ ครับ คนเดียว
ผบ.
<laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง
สูงสุดและผบ.เหล่าทัพที่บอกว่าจะแสดงจุดยืนเมื่อวันซืนเนี่ย นะฮะที่วังน้ำเขียวเนี่ย
แม่เดี๋ยวอันเน็ตช้านิดหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ
ว่า จะอย่างไรในนี้ก็มีฮะคุณวิภาคครับ
ครับครับ
รู้สึกจะน่าช่วงต้นๆของสคริปต์ครับ
แป๊บหนึ่ง
ฮะ
เน็ตผมเดี้ยงเลยครับครับแป๊บหนึ่งนะ
เอาละฮะ นะฮะเนี่ยครับเวลามันจะรีบมันจะอะไรมันจะเดี้ยงครับไอ้พวกเนี้ย
ครับมาแล้ว
นะฮะ
นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอาล้อคำพูดมาคุยเลยนะเดี๋ยวเรา เดี๋ยว
เดี๋ยวผมช่วยฮะ
มาแล้วผมดูในนี้นะ
เนี่ยฮะ สัมภาษณ์ที่วังน้ำเขียวโคราชนะฮะวันที่ 12
วังน้ำเขียวนะ พลเอ กธนศักดิ์ปฏิมาปกรณ์นะครับเสเจี๊ยบแม่รู้หมด <laughs> ผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับผบ.สสให้สัมภาษณ์นักข่าวนะวันที่ 12 กรกฎาคมนะครับบอกว่าผบ.รทัพและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็อยู่ด้วยนะครับ อยู่ด้วยเหตุผลเราคุมกำลัง 400,000 นะถ้ารวมตำรวจด้วยก็ 800,000 นะครับถ้าทุกคนเอ็นซ้ายเอ็นขวา จะเดินตรงได้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นก็ บอกว่ากองทัพจะทำตามหน้าที่และทำตามสิ่งที่ได้รับมอบหมายเป็นไปตามกฎหมายและกติกา นี่คือไฮไลท์ของผบ.สสเลยนะฮะคนที่ชายหนึ่งกับชายสองคุยกันว่าคนเนี้ยนะ
เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้ว
ไม่เอาแล้ว
สัมภาษณ์ด้วยตัวเองแล้ว
ครับเสร็จแล้วก็ไม่ได้พูดคนเดียวนะ มาครบเลยทั้งสี่เหล่าทัพ
ครับ ก็เมื่อเป็นประเด็นนักข่าวเนี่ยก็คุยเรื่องคลิปนักข่าวก็ไปหาคนเนี้ยแล้วก็ถามครับว่าคิดยังไง
คิดยังไง
นี่แหละตอบมาแล้วนะบอกว่าไม่เอ็นเอียงนะครับไม่โกรธไม่ถูกพาดพิงอะไรนะไม่โกรธถึงจะพูดถูกในกระบวนการแต่งตั้งทหารอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ทหารไม่เอ็นเอียงทำตามหน้าที่ทหารเข้มแข็งแน่วแน่
ทำไมไม่มีใครไปสัมภาษณ์เจ๊กลิมบ้างฮะ
<laughs>
พูดพาดพิงอยู่เหมือนกัน
สัมภาษณ์คนแพ้ไม่สนุก
เอ้า คุณว่านักข่าวไม่อยากแล้วฮะ
<laughs>
ประเด็นมีอยู่ฮะ
กับ
นักข่าวทำไมไม่ไปสัมภาษณ์บ้าง เห็นบอกเขาไม่เชื่อคุณแล้ว ไปสัมภาษณ์สิ
คือ สถานการณ์เนี่ย นักข่าวคงประเมินได้ว่าปัญหานี้มันไม่มีอะไรแล้วเหลือทหารอย่างเดียว
หรือว่าหาตัวไม่เจอ
เจอครับเจอยังออกช่อง STV ทุกวันศุกร์อยู่
แล้วมันพูดว่าไง
ก็ส่วนใหญ่ก็จะ โวยวายแล้วตอนนี้เฮ้ยแบบ
ลิมไม่ใช่กู
ใครๆก็ไม่รักใครๆก็ไม่รักกูแล้ว <laughs> ด่าไปด้วยแบบ
ลิมไม่ใช่กู
เสียฟอร์มผิดฟอร์มมากสำหรับปี
กูไม่ใช่ลิม
48 49 นั้นนี่คือ
กูชื่อสนธิ
รุ่นแรกๆที่ยิ่งใหญ่ไงฮะสนธินะฮะนับวันมาถึงปีนี้แหละไม่ใช่แล้วนะสนธิลิ้มทองกุลคุณ
ฮะ ฮะ
เคลื่อนไหวน้อยกว่า
เอ๊ะคุณสนธิเขามีบันไดยังฮะบันไดมันเดยเขามี
มันโดดลงไปตั้งนานแล้วคุณ
โดนคอหักนะ
ไม่รอบันไดโดดลงไปนานแล้วก็ไม่อย่างนั้นประชาธิปัตย์จะพูดได้ไงฮะว่าครับ
เหรอฮะ แหม
สนธิลิ้มทองกุลเนี่ยโดนทักษิณซื้อไปแล้ว
เอาเหรอฮะ
ครับเนี่ยประชาธิปัตย์มันพูดแล้วมันโดดไปตั้งแต่โดนครับ
ใจร้ายนะนี่ไม่พลาดบันไดให้เลยนะแล้วไม่มีใครคิดจะพลาดได้ด้วยนะ
ครับ ครับ
เชิญตามสบายขึ้นไปเอง
ประชาธิปัตย์ต้องยังสู้ตามหน้าที่อยู่ตอนนี้
ครับดูประเด็นที่สองนะ
ครับ
พูดถึง เรื่องนี้เรื่องสำคัญในเรื่องในอดีตที่เราเคยสงสัยแล้วเราเคยพูดผ่านรายการอยู่บ่อยๆนะเรื่องของการปลดพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ในสมัยวันที่ตอนนั้นเขาเป็น
ครับ